สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้บ่าวลาวใต้มานำเสนอต้มยำไก่ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามรับชม มายั่วๆ พี่น้องเฮา <coughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันกับบ่าวลาวใต้สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน นี่พี่น้อง ต้มยำไก่เฮา ต้มแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวลาวใต้ที่ลงเสนอให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามรับชม สิพยายามอัปเดตคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามรับชมอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง ต้มยำไก่แซ่บๆ พี่น้อง บ่าวลาวใต้เฮ็ดเอง